สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ไปหาหน่อไม้ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนพี่น้องเอ้ยออกป่าหากินไกลบ่ได้ตอนนี้ก็ ไปหาหน่อไม้แถว แคมป์บ้านนี่แหละ มื้อนี้ก็บ่ได้มาคนเดียวเด้ มากับเมียพ่อมื้อนี้ กำลังหาขุดหน่อไม้อยู่พี่น้องเอ้ย นี่ บ่ได้มาคนเดียวได้พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนออกใส่บ่ได้ ก็เลยออกหาหน่อไม้ซะแล้วพี่น้องป๊อดนี่หน่องามๆเลยนี่ พอได้แกงพอได้ต้มฮอดเฮือนจะหน่อยพี่น้องเอ้ย ໜໍ່ໄມ້ແຖວນີ້ມັນຈະບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ອອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນເຂົາເຈົ້າຫາຕະຫຼອດບໍ່ເນາະ. ມືໄປລະໂຕຍລຸຍ. ປາ ເຫັດອີຫຍັງເດ້ນີ້ນະ ຄືວ່າປົ່ງຄັກແທ້. ນີ້ ຮະ ເຮົາກໍໄດ້ເຄິ່ງກະຍັງອີກ.
เขาเจ้าหาดุได้พี่น้องแถวนี้เพราะว่ามีไร่อ้อมหอบมีแต่ไร่เบิด ให้พี่น้องคนในบ้านนี่แหละ มีแต่หน่อไม้ไล่อืมมันอยากเน่าๆ หาแต่หน่อไม้ไล่อ้านี่ก็เจอเห็ดอีกเลย อย่างนี้คือบางงามแท้พี่น้องเอ้ยมันจะออกแบบแถวกอไม้นี่เลยมันมักแบบกอหน่อไม้นี่แหละกอหน่อไม้ไล่โอ้คือมางามแท้มีแต่ป่าหน่อไม้ไล่ทั้งนั้นเลยพี่น้องแถวนี้ฝนตกอีกแล้วบัดนี้กะฝนกำลังตกพี่น้องเอ้ย ก็ได้หลายแล้วพี่น้อง เต็มเลย เกือบอันหนึง
บ่แม่น
อ้าวนี่ลูก
ขอน้องมันขาย
แบ่งกันถือหน่อไม้ผู้เดียวก็หนักแบ่งกันถือพี่น้อง แล้วก็ใช้บรรทงเขาอีก เพราะว่ากระยังมันจะเต็มแล้วนะหนึ่ง พอให้มันเต็มกระยังแหละ โอเคเลย พอแล้วใช่ไหม คอย เป็นผู้แบก แบกช่วย กินเองแล้วบ่แม่นช่วยพี่น้อง ช่วงฤดูฝนมันก็ยากๆหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยตอนนี้ฝนก็กำลังตกได้ แต่ว่าตกบ่ค่อยแห้ง บางเทื่อเฮาก็อยู่ป่า อาจจะบ่ฮู้ว่าฝนแห้งพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนนี้คือว่าตกเยะๆๆอยู่แต่ว่าข้างนอก บางเทื่ออาจจะแห้งบ่จักแต่ว่าเฮาอยู่ป่ามันจะบัง ใบไม้แน่พี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่า แบ่งหน่อไม้แล้ว อ่าเป็นคอยเป็นผู้แบกแล้วบัดนี้ เมียยังหาไปเอาอีก เอาให้มันหลายพี่น้องแต่ว่าป่าหน่อไม้แถวนี้มันจะบ่กว้างปานใด อ้อมรอบ ทางนั้นก็แม่นไร่ ทางนั้นก็แม่นไร่ของพี่น้องเบิดพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ขึ้นไปนี่ก็ไร่เด้นี่ ไร่ปลูกข้าวปลูกมันต้นนี่แหละ แบบปลูกปลูกข้าวผสมผสานใส่กันจักหน่อยสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งหาหน่อไม้ก่อน ມີແຕ່ໜໍ່ຂາວໆ ເປັນຕາແຊບ ແກງກໍແຊບ ຕົ້ມກໍແຊບ ຈ້ຳແຈ່ວປາແດກ ບີບໃສ່ມະນາວ ບະ ກິນຍາມຝົນນີ້ຄັກຂະໜາດ ຍາມແດດກໍຄັກ ບໍ່ວ່າແຕ່ຍາມຝົນ ຍາມແດດກໍໂອ້ຍ ກິນກໍເຂົ້າປາກຄືກັນ. <laughs> ໂອ້ ທາງກາງພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ໜໍ່ໄມ້ທາງກາງນະ. ນີ້ ມີແຕ່ໜໍ່ໄມ້ນີ້ພີ່ນ້ອງນີ້ ກຳລັງອອກ ນີ້ກໍແມ່ນ ອືມ ທາງໃນງາມ. ป๊อด ถ้ำนี่งามเลยพี่น้องเอ้ย อื้อ ทางในนะ มีเห็ดพี่น้อง ป๊าดโต เห็ดงาม ทางในพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง
เธอจอดเลย
เห็ดงาม เออ กินได้ได้พี่น้องเอ้ย เมียเพิ่นกำลังเอาอยู่ มันอยู่ใต้ถ้ำพู้น แต่ว่ากินได้ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าภาษาลาว ภาษาลาวลุ่มกับภาษาของพี่น้องฝั่งไทยเอิ้นว่าแนวใดพี่น้องเห็ดนี่นะ ฮู้แต่ภาษาลาวเทิง นี่
ก็เลยนึก
กินได้นะ
จะลองมันนะ
ปีหน้าแถวนี้น่าจะเป็นไร่เป็นสวนเบิดพี่น้องเอ้ย เขาถางมาแล้วปีหน้านี่ มันสิบ่เหลือดอก เขาจองมาแล้ว โอ้ยฝนตก มันจะยากในจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ฝนกำลังตกยุงก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย หลายแท้หลายว่ายุงก็ ยากันยุงก็เบิดแล้ว แต่เก่ายังมีอยู่แค่นี้ดอกใส่ยาป้องกันไว้ หืม กอหน่อไม้ก็ มันจะเบิดแหละ เพราะว่าป่าหน่อไม้แถวนี้มันก็บ่จะกว้างปานใดพี่น้องคือที่เห็นนั่นแหละ ไปหน่อยเดียวมันก็สุด ออกไปนี่ก็แม่นไร่แล้วนี่ ตะเบิน หน่อไม้ก็ ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยออกฮอดรถเลย เพราะว่าป่าเขตนี้มันก็บ่กว้างปานใดก็ทางมาเลย ตอนนี้ก็สิออกไปเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็ สิไปล้างหน่อไม้แล้วก็ ต้ม ไปเจอกัน บ่ล้างหน่อไม้ ที่ฮอดห้วยแล้วพี่น้องเอ้ย มาสิล้างหน่อไม้นี่ ล้างให้สะอาดแล้วฮอดเฮือนแล้วต้ม กินเลย ทางนั้นทางนั้นมีเด็กน้อยเล่น อยู่ขี้ตม ยามฝนนี่โอ้ยม่วนคักขนาด อ่ามา สำเร็จแล้วถือว่าหลายเติบได้ พอได้ต้มพอได้แกงกินอยู่ มีเห็ดพร้อมเห็ดกันน้อยเดียวมันปรุงอะมันบ่ออกหลาย ก็โอเคพี่น้องเอ้ยผ่านการคลิปนี้ก็พาพี่น้อง ไปหาหน่อไม้เนาะ ก็เอาคลิปสั้นๆส่ำนี้ไปก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนออกป่าบ่ได้ ก็อยู่เฮือนอยู่ซานี่แหละพี่น้อง ก็ฝากติดตามรับชมคลิปต่อไปพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน บ๊ายบาย